Kick.
กับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับวันนี้กับ Isuzu D-Max นะครับ Euro 4 นะครับ ปี 2015 นะครับที่ระยะทาง 179,333 กิโลเมตรนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ ก็สภาพก่อนทำการล้างนะครับท่อร่วมไอดีนะครับ ช่องทางเข้าของ EGR นะครับก๊าซที่ไหลเวียนเข้ามาเผาไหม้ใหม่นี้ ช่องแทบปิดเลยนะครับ นั่นนะครับช่องนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ช่องจะเล็กมาก แล้วก็สภาพด้านในของท่อร่วมไอดีนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ สภาพด้านในแต่ละช่องนะครับมีเขม่าอุดตันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ EGR ตัวนี้เราก็จะทำการล้างให้เลยนะครับ ตัวนี้ทำการล้างให้ สภาพของ เรือนลิ้นเร่งนะครับตัวนี้ สภาพของเรือนลิ้นเร่งนะครับที่ท่านเห็นนะครับ เมาจับเป็น ชั้นเลยนะครับ ภาพช่องพอร์ตทางเข้าไอดีนะครับก่อนทำการล้างนะครับ เมาอุดตันนะครับ นี้เดี๋ยวเราจะทำการล้างนะครับ กลับมารับชมกันนะครับผมกลับมารับชมกับล้างท่อร่วมไอดีนะครับสภาพหลังทำการล้างนะครับ ช่องที่มาจาก ท่อเสียนะครับตัวนี้มาจากตรงเขาควายนะครับ เป็นก๊าซที่เอาเข้ามาเผาไหม้ใหม่นะครับ ก็คือควันไอเสียนั่นแหละครับเข้ามาเผาไหม้ใหม่ นี่คือสภาพนะครับ จะเห็นว่า เขม่าของคันนี้ค่อนข้างจะไหม้นะครับ อันนี้หลังทำการล้างแล้วครับ ในแต่ละช่องนะครับ ช่องทางเข้านะครับในแต่ละช่องนะครับที่จะเข้าไปช่องพอร์ตนะครับตัวนี้จากท่อร่วมไอดีนะครับในแต่ละช่องนี้หลังทำการล้างนะครับ พยายามจะซูมไม่เห็นด้านในนะครับ นี่นะครับในแต่ละช่องเลยนะครับ เรือนลิ้นเร่งนะครับตัวนี้ก็ทำการล้างแล้วนะครับ อันนี้ที่เราทำการล้างไปนะครับตัวนี้ แล้วก็ step motor หรือ EGR แล้วก็ล้างแล้ว เดี๋ยวไปชมช่อง port ทางเข้าไอดีข้างฝาสูบกันต่อนะครับ สภาพจะใสๆ clean ๆนะครับ ตัวนี้ ก็รอทำการประกอบครับ ท่านที่สนใจนะครับ 0803379950 0803379950 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube และช่องแฟนเพจนะครับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับ แล้วก็ทักแชทที่ ช่างเกตล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยาซ่อมรถยนต์นะครับ ส่วนเหตุผลที่ทำไมต้องล้างด้วยน้ำยานะครับ การล้างด้วยน้ำยาไม่ทำให้ ตัว ท่อร่วมไอดีเราเสียรูปนะครับ บิดงอนะครับ ตัวนี้เวลาประกอบคืนจะสนิทครับ จะไม่เสียหายนะครับ ก็จะทำให้ตัวชิ้นงานใสนะครับ การล้างก็แล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละช่างนะครับ อันนี้อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกเอานะครับ ส่วนของตัวผมก็จะทำการล้างช่อง port ทางเข้าไอดีด้วย แบบนี้นะครับ เพื่อให้อากาศไหลวนและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับทำให้การ เผาไหม้ของ รถยนต์นะครับ ของห้องเครื่องที่เข้าไปจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็เข้ามารับบริการนะครับ ขอบคุณครับ